เตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee ใช้เซตไหนดีพี่ลักษณ์ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าหลายโครงการ Management Trainee ในรอบเดือนตุลาคมปลายเดือนจนถึงพฤศจิกายน ตอนนี้มีโครงการ Management Trainee มากกว่า สามสิบ โครงการกำลังเปิดรับสมัคร และมากกว่า ห้า โครงการเป็นโครงการ global ซึ่งวาง option การจ่าย หนึ่งร้อยเค บวกๆขึ้นไป ใครจะเตรียมความพร้อมช่วงนี้พี่ลักษณ์แนะนำว่าถ้าไปเองเวอร์ชั่นที่เหมาะกับการไปเองคือคนที่ประเมินตัวเองว่ารู้สึกว่าตัวเองเก่งนะ แต่อยากจะรู้มากขึ้นว่าแต่ละรอบต้องไปทำยังไงให้โดดเด่นขึ้นมา เพราะทุกคนที่แข่งขันในโครงการ Management Trainee ล้วนเก่งทั้งหมดเป็นหัวหน้าเป็นประธานเรียนได้เกียรตินิยมส่วนใหญ่ คนที่มาแข่งขันใน MT peer คล้ายๆเราทั้งหมดแปลว่าอะไร จุดตัดที่ใครสามารถคมในการนำส่งได้มากกว่าใคร เพราะฉะนั้นตอนไปจริงเราต้องรักษาทุกเสี้ยววินาทีของการสร้างความโดดเด่นให้ได้ ทีนี้คอร์สเรียนออนไลน์เราสามารถเอาไปใช้ตอบโจทย์ยังไงได้บ้างพี่ลักษณ์การแข่งขันคัดเลือก MT จะมีหลักๆประมาณ สี่ ด่าน หนึ่ง คือการทำข้อสอบรอบออนไลน์ Assessment สอง คือรอบ เอช อาร์ Interview สาม คือรอบ Assessment คือการทำงานกลุ่มหรือเดี่ยว สี่ คือการ Final Interview ซึ่งจะประกอบไปด้วย สี่ ด่านนี้เป็นหลัก ซึ่งคอร์สเรียนออนไลน์สามารถตอบโจทย์ทั้งหมดไว้แล้ว ตั้งแต่ หนึ่ง รอบที่เป็นออนไลน์ Assessment คุณสามารถใช้เซตของแถมที่เป็นแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ เพื่อฝึกทำไปเลย เพราะว่าข้อสอบได้รวบรวมข้อสอบ Pulsify Fistech Genesis ข้อสอบที่เป็นข้อสอบส่วนใหญ่ เอส เอส แอล นะ ข้อสอบส่วนใหญ่ในไทยมี part หลักๆ คือ Numerical กลุ่มคณิตศาสตร์ Verbal Reasoning คือการตรรกะเช็คตรรกะด้านด้านภาษา Logical Test คือรูปภาพ ภาพต่อไปคือภาพอะไร และ Deductive ใช้เฉพาะ เอส เอส แอล เท่านั้น ซึ่งวัดตรรกะเช่นเดียวกันทางด้านภาษา ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วหมวดหลักๆที่เขาคัด MT มีไม่ค่อยต่างกัน แต่ชื่อเรียกแค่แตกต่างกัน เช่น แอล เอส พี Pulsify Fistech Genesis ถือว่า หรือบางองค์กรก็ใช้ข้อสอบของตัวเอง แต่ถ้าเราฝึกทำข้อสอบในเล่มนี้ไว้แล้ว ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราสามารถประยุกต์ใช้ได้อยู่ดี เพราะว่าทุก MT คัดคล้ายๆกัน มันคือสิ่งที่เรียกว่า ability test ส่วนการที่จะต้องไปทำภาวะผู้นำในรอบของ attitude test ละพี่ลัก attitude test ทุกโครงการไม่ได้ออกมาเป็นค่าคะแนนนะ แต่มันจะออกมาเป็นค่าภาวะผู้นำเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนที่กล้ามาแข่งขันใน Management Trainee ส่วนใหญ่มีภาวะผู้นำกันทั้งนั้น แปลว่าอะไร ให้ตอบตามความเป็นจริงไม่ต้องประดิษฐ์คำตอบ มันจะออกมาเป็นค่าภาวะผู้นำของเราเอง ส่วนที่สำคัญหลังจากนั้นก็คือ ability test จำเป็นต้องสอบผ่าน ไปฝึกจากตัวเซตของแถมได้เลย ซึ่งเซตนี้ยังคงแถมให้อยู่ตัวแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ส่วนใครจบไม่ตรงสายแนะนำให้ไปซื้อแยกอีกหนึ่งเล่ม คือแบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ข้อ ตัวนั้นสามารถเอามาใช้ฝึกเพิ่มได้ ฝึกทำข้อสอบไปเยอะช่วยให้เราสามารถผ่านข้อสอบได้ง่ายขึ้น นี่คือรอบแรกด่านต่อไปหลังจากนั้นเลยพี่ลักษณ์ด่านต่อไปหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นรอบ เอช อาร์ รอบ Assessment รวมถึงรอบ Final เราสามารถเรียนรู้คอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นตัวยังบัตร เพื่อใช้ในการเตรียมความพร้อมไปได้เลย เพราะมันประกอบไปด้วยการทำแต่ละรอบเนี่ยมันมีเทคนิคในนั้นให้หมดเลย ในขณะที่พี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่ไปโครงการ Management Trainee กลุ่ม Upper Level ห้าสิบเค บวกๆในหลายโครงการประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ โครงการในไทยตอนนี้มีรอบที่เรียกว่า เอ ไอ Interview ใครจะไป เอ ไอ Interview ก็ใช้คอร์สเรียนออนไลน์ผ่าน เอ ไอ Interview ง่ายๆต้องรู้เทคนิคมันแยกออกไปหนึ่งคอร์สเรียนเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่า ให้เราไปประยุกต์ตามหน้างานความเป็นจริงว่าเราจะต้องใช้อันไหนก่อน ซึ่งพิเศษก็คือว่าเซตนี้ทั้งเซตจะแถมคอร์สเรียนออนไลน์ว่าเซตนี้ทั้งเซตจะแถมเซตหนังสือแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ และหนังสือ Young Blood เอาไว้เตรียมไว้ปู mindset ในการไปสัมภาษณ์ Management Trainee ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราสามารถเรียนรู้ได้เองไม่ว่าจะไปที่ไหนสามารถประยุกต์ใช้ได้เลยคอร์สเรียนออนไลน์เหมาะกับใครได้บ้าง เหมาะกับคนที่รู้ตัวดีว่าตัวเองเก่งอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหามาก เช่นไม่ได้มีปัญหาการนำส่งมีความคล่องในการนำส่งอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันเรื่องเคสก็ไม่ได้ตระหนกตกใจมากเพราะเคยไปแข่ง competition case มา จะเหมาะกับคนที่อยู่ในระดับนี้ ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักหนูกังวลหนูจบไม่ตรงสายหนูยังไม่เคยไปทำเคสหนูไม่แน่ใจว่าตอนไปสัมภาษณ์ต้องพูดอะไรบ้าง ใครที่มีความกังวลระดับนี้สามารถเรียนรู้ที่เป็นตัวคลาสเรียนสอนสด ซึ่งวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤศจิกายนจะมี group class ซึ่งใครที่อยากจะเรียนสอนสดกับเพื่อน ก็มาเรียนแบบ group class ได้ ซึ่งเราจะเรียนผ่าน Microsoft Teams อยู่ต่างประเทศทั่วโลกสามารถเรียนรู้ได้หมด ส่วนใครที่บอกว่าพี่ลักหนูอยากเรียนเดี่ยวมากกว่า ซึ่งแน่แน่นอนว่านักเรียนในคลาสส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเรียนเป็น private class กัน ซึ่งพี่ลักจะบอกว่า private class จะให้การน็อกน้ำกว่ามาก เพราะว่าเราสามารถฝึกไหวพริบจากการนำส่งที่หน้างานเวลาไปอยู่หน้างานกรรมการถามอะไรเราต้องตอบได้ทันทีคลาสเรียนสอนสดกำลังให้สิ่งนั้นกับพวกเราเพราะเราจะได้ฝึกเยอะๆฝึกถามตอบถามตอบ ในเวลาห้าวันหรือ เจ็ด วันตามคอร์สเรียนที่เราเรียน five day คือเรียน ห้า วัน seven day คือเรียน เจ็ด วันวันละ สอง ชั่วโมง เรียนผ่าน Microsoft Teams เราสามารถมาฝึกจากตรงนั้นได้เลย ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าคลาสสอนสดจะให้การฝึกฝนกับเราตอนไปอยู่หน้างานเราจะมีไหวพริบในการนำส่ง เพราะฉะนั้นเลือกเวอร์ชันที่เหมาะกับตัวเองจะเซตหนังสือคอร์สเรียนออนไลน์หรือคลาสสอนสดปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทย ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์